ฟ้าลิขิต ด่วนกลับตาลปัตรสาวไทยได้ไปชิงแชมป์โลก กลายเป็นวลีที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วประเทศ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างเรื่องราวสุดเหลือเชื่อในศึกระดับโลก ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเธอจะกลับมาพลิกชะตาในวินาทีสุดท้าย จากทีมที่หลายคนมองว่าอาจจะต้องกลับบ้านก่อนรอบรอง กลับกลายเป็นทีมที่คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างปาฏิหาริย์เหมือนทุกอย่างถูกฟ้าลิขิตไว้แล้วให้พวกเธอได้เขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ในวงการลูกยางโลกอีกครั้ง ค่ำคืนที่สนามแข่งในเมืองใหญ่นั้นอบอวลไปด้วยความกดดันและเสียงเชียร์ดังก้องจากแฟนๆที่ส่งแรงใจจากทั่วโลก แม้จะต้องเจอกับทีมยักษ์ใหญ่จากยุโรปที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ แต่สาวไทยกลับลงสนามด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ พวกเธอเริ่มเกมด้วยการเสียเซตแรกไปอย่างเฉียดฉิว แต่ในเซตต่อต่อมาเหมือนพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นได้ผลักดันให้ทีมกลับมาสู้สุดกำลัง จังหวะการเซตบอลของกัปตันทีมไทยกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ทุกคนในทีมเริ่มกลับมามีสมาธิเสียงหัวใจของทั้งทีมเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เสมือนฟ้าได้กำหนดให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนของพวกเธอ เมื่อถึงจุดตัดสินในเซตที่ ห้า สกอร์เสมอกัน สิบสามถึงสิบสาม แฟนบอลทั้งประเทศแทบหยุดหายใจทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล สาวไทยเรียกไทม์เอาท์ครั้งสุดท้าย โค้ชให้กำลังใจสั้นๆว่า เล่นให้เหมือนนี่คือเกมสุดท้ายในชีวิต คำพูดนั้นเหมือนสัญญาณปลุกพลังในใจของนักตบสาวทุกคน กลับเข้าสู่สนามด้วยสายตาที่มุ่งมั่นและไฟแห่งความฝันที่กำลังลุกโชน การเสิร์ฟที่แม่นยำจนคู่แข่งรับไม่อยู่ ตามมาด้วยการบล็อกที่เฉียบขาดของนักตบดาวรุ่งหน้าใหม่ ส่งผลให้ทีมไทยปิดเกมด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบสาม ท่ามกลางเสียงเฮลั่นทั่วสนาม ภาพของสาวไทยที่กอดกันร้องไห้ด้วยความดีใจ กลายเป็นภาพที่แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ภายในไม่กี่นาที Thailand Miracle คือคำพาดหัวที่สื่อกีฬาต่างประเทศใช้ในการรายงานความสำเร็จในครั้งนี้ หลายคนต่างยกย่องว่านี่คือหนึ่งในแมตช์ประวัติศาสตร์ของวงการวอลเลย์บอลหญิงโลก เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าอันดับโลกอย่างทีมไทยจะสามารถโค่นทีมเต็งอันดับสองของโลกได้แบบนี้มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่มันคือชัยชนะของหัวใจ นักวิเคราะห์ต่างชาติถึงกับพูดว่า สิ่งที่ทีมไทยมีเหนือกว่าทุกทีมในโลก ไม่ใช่พละกำลังหรือส่วนสูงแต่คือพลังแห่งทีมเวิร์กและจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ ซึ่งคงไม่มีคำไหนอธิบายได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะตลอดเส้นทางการแข่งขันในปีนี้ ทีมสาวไทยต้องผ่านความลำบากมากมาย ทั้งอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลัก ปัญหาการปรับตัวกับระบบใหม่ไปจนถึงแรงกดดันจากความคาดหวังของแฟนๆ แต่ทุกอย่างถูกแปรเปลี่ยนเป็นพลังบวก พวกเธอไม่เคยโทษโชคชะตากลับเลือกที่จะต่อสู้ทุกแต้มจนวินาทีสุดท้าย หลังจบเกมนักตบสาวคนหนึ่งกล่าวทั้งน้ำตาว่า หนูไม่รู้ว่ามันคือปาฏิหาริย์หรือเปล่า แต่หนูเชื่อว่ามันคือผลของความพยายามที่ไม่เคยหยุดของพวกเราทุกคน คำพูดนี้สะท้อนถึงหัวใจของทีมไทยได้ดีที่สุด เพราะนี่ไม่ใช่การชนะโดยบังเอิญ แต่คือการชนะที่เกิดจากความมุ่งมั่น ความอดทนและความเชื่อในกันและกัน เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปในโลกออนไลน์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาวไทยไปชิงโลกกลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์มโซเชียลเพียงไม่กี่ชั่วโมง มีทั้งแฟนกีฬาชาวไทยและต่างชาติร่วมกันส่งข้อความแสดงความยินดี หลายคนบอกว่านี่คือ แรงบันดาลใจแห่งปี เพราะทีมไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเกิดจากความได้เปรียบทางร่างกาย แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา เมื่อย้อนกลับไปเพียงไม่กี่เดือนก่อน ไม่มีใครเชื่อว่าทีมไทยจะสามารถไปได้ถึงรอบนี้ เพราะในรอบคัดเลือกพวกเธอต้องเจอกับความพ่ายแพ้อย่างหนักในเกมแรก หลายคนวิจารณ์ว่าทีมชุดนี้อาจหมดแรงและประสบการณ์ไม่เพียงพอ แต่โค้ชและทีมงานกลับไม่เคยหมดศรัทธา พวกเขาใช้ทุกแมตช์เป็นบทเรียนฝึกซ้อมหนักกว่าเดิมสามเท่าทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดจนทีมเริ่มมีจังหวะที่ลงตัว ผลลัพธ์คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เลย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของกีฬาวอลเลย์บอล แต่มันสะท้อนถึงสังคมไทยที่มีหัวใจนักสู้ไม่แพ้ชาติใดในโลก เมื่อมองไปที่รอยยิ้มของนักตบสาวไทย ทุกคนรู้ทันทีว่านี่คือพลังแห่งความสุข ความภูมิใจและความฝันที่เป็นจริงของทั้งประเทศ เด็กๆหลายพันคนในโรงเรียนทั่วประเทศเริ่มลุกขึ้นมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้ง พ่อแม่เริ่มพาไปซ้อมในสนามชุมชน เสียงหัวเราะและเสียงลูกบอลกระทบพื้นดังไปทั่ว เหมือนพลังของทีมชาติชุดนี้ได้ปลุกพลังแห่งความฝันของเยาวชนไทยขึ้นมาอีกครั้ง ผู้บรรยายต่างประเทศถึงกับเอ่ยปากว่า นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของประเทศไทย แต่มันคือชัยชนะของมนุษยชาติที่พิสูจน์ว่าความพยายามและหัวใจสามารถชนะทุกสิ่งได้ คำกล่าวนั้นกลายเป็นไวรัลในหลายประเทศ และทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกพูดถึงในแวดวงกีฬามากที่สุดในรอบหลายปี ทีมสาวไทยเตรียมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับทีมเต็งแชมป์จากอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นคู่ชิงที่มีสถิติการพบกันสุดดุเดือด แต่สิ่งที่แฟนแฟนเชื่อมั่นคือ หัวใจของสาวไทย ไม่มีคำว่ายอมแพ้ถึงแม้จะเจอกับทีมที่มีส่วนสูงเฉลี่ยมากกว่า สิบห้า เซนติเมตร และพละกำลังเหนือกว่าแต่พวกเธอก็จะยังคงใช้จุดแข็งของความรวดเร็ว ความแม่นยำและการเล่นเป็นทีมเพื่อสู้สุดใจ ในแคมป์ทีมชาติช่วงก่อนรอบชิงทุกคนยังคงซ้อมอย่างหนักเสียงหัวเราะยังคงมีอยู่เหมือนเดิม แต่แววตาของนักกีฬาแต่ละคนกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเธอรู้ว่าครั้งนี้อาจเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่จะได้ยืนบนจุดสูงสุดของโลก และไม่ว่าจะผลจะออกมาอย่างไรพวกเธอก็ได้ชนะใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้ว เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครรู้ เช่นผู้เล่นบางคนต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บจนแทบเดินไม่ได้ แต่ยังขอลงสนามเพราะอยากช่วยทีมให้ถึงฝั่งฝัน หรือบางคนที่สละเวลาเรียนและครอบครัวเพื่อทุ่มเทให้กับชาติอย่างเต็มที่ เรื่องราวเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างซาบซึ้งในหัวใจของสาวไทย ในโลกของกีฬาบางครั้งชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ถ้วยรางวัล แต่อยู่ที่การได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ทำสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า ฟ้าลิขิต ในความหมายใหม่ไม่ใช่การรอให้โชคชะตากำหนดแต่คือการลิขิตชะตาของตัวเองด้วยหยาดเหงื่อและหัวใจ เมื่อถึงวันแข่งขันรอบชิงทุกสายตาทั่วประเทศจะจับจ้องอยู่ที่พวกเธอ เสียงเพลงชาติไทยที่จะดังขึ้นในสนามระดับโลก จะไม่ใช่แค่เสียงดนตรีแต่คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจของชาติ เสียงของผู้คนที่เชื่อว่าความฝันของคนไทยไม่มีวันเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ แต่สิ่งที่แน่นอนคือสาวไทยได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์โลกไปเรียบร้อยแล้ว พวกเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าฟ้าอาจจะลิขิตเส้นทาง แต่เราคือคนที่ต้องเดินไปตามนั้นด้วยหัวใจของนักสู้ และในค่ำคืนนั้นเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ทุกคนในประเทศไทยจะยืนขึ้นปรบมือให้กับนักตบสาวไทยด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการชิงแชมป์ แต่มันคือการชนะใจคนทั้งโลก นี่คือเรื่องราวของความเชื่อความพยายามและพลังแห่งหัวใจที่จะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน เพราะบางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การได้ครองถ้วยทองแต่คือการได้รู้ว่าคุณได้ทำให้โลกทั้งใบเชื่อในคำว่าเป็นไปได้ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ฟ้าลิขิต ของแท้ เมื่อหัวใจของสาวไทยเขียนมันขึ้นมาด้วยมือของพวกเธอเอง